สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นๆวันที่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ไม่ได้มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชม อยู่นานพอสมควรครับ เนื่องจากติดภารกิจในการ ทำสวน เนื่องจากการ ตัดทุเรียนบ้าง ทำสวนอย่างอื่นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสวนเงาะ หรือสวนทุเรียนที่ปลูกใหม่ครับ ครับวันนี้ก็มีเวลาว่างในช่วงเย็นๆพาเพื่อนๆมาชม ต้นทุเรียนที่สวนตัวเองครับ ทุเรียนในโซนตรงนี้ อย่างสองต้นนี้ครับ อายุก็สี่ปีแล้วเนาะแต่ว่าต้นไม่ค่อยใหญ่ครับ เนื่องจาก ช่วงปีที่สองมันเกิดโรคแล้วก็ หลุดร่วง ใบร่วงหมดต้นเลยครับ แล้วก็เริ่ม ฟื้นฟูต้นกันใหม่ ตอนนี้ก็อายุสี่ปีครับ วันที่สองกรกฎาคมปีหกหนึ่ง ต้นสองต้นนี้ผมซื้อ ต้นพันธุ์มาจาก แปลงนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนสามขา ทุเรียนสามขาเสริมรากครับ ตอนนี้กิ่งก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ ผมก็ไว้กิ่งไว้ประมาณสัก ยี่สิบกิ่งครับ เห็นจะได้ โดยไม่ไว้เยอะครับ กิ่งมันก็ใหญ่พอสมควร ปีฤดูกาลหน้าก็น่าจะอายุ ห้าปี แล้วผมก็จะทำการ ไว้ลูกครับ ลองให้มันสอน ให้มีลูกดู ครับเพื่อนๆครับ ส่วนตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นต้นทุเรียนต้นใหญ่ครับ ซึ่งพ่อผมได้ปลูกไว้อายุก็ประมาณสิบกว่าปีครับ ซึ่งพอ พ่อผมเสียไป ไอเราก็ไม่ว่านะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสียตามพ่อผมไป ส่วนตรงนี้มันมีอยู่ หกเจ็ดต้นครับ เป็นทุเรียนต้นใหญ่ ผลผลิตก็เป็นร้อยลูกครับต้นหนึ่ง ซึ่งช่วงนั้น ราคามันก็ไม่ค่อยดีเนาะ กิโลละสามสิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท ปัญหามันคือต้นลองกองครับ ซึ่งลองกองมันอาจารย์ผมบอกว่ามันหากินน้ำเก่ง มันก็เลยแย่ง น้ำกับทุเรียน ซึ่งทุเรียนมันหาน้ำเก่งน้อยกว่าต้นลองกองครับ ซึ่ง ตรงนี้จะเป็นหมอนทองเก่าเนาะ แล้วก็มันติดต้นลองกองเลยจะเป็นหมอนทองต้นใหญ่ ตรงนี้น่าจะเป็นอีกต้นหนึ่งครับ ผมจำไม่ได้แล้ว มันมีหลายต้นครับ อยู่โซนนี้ ผมก็เลย วันนี้ก็เลยเอาลองกองลงครับ ค่อยๆทอนลงทีละหน่อยทีละนิด ซึ่งมันจะ รับแสงได้เต็มที่สำหรับต้นทุเรียนต้นเล็ก <coughs> อายุก็สี่ปีแล้วเนาะ อาจจะต้นไม่ค่อยใหญ่ครับ ส่วนต้นนู้น ลองกองอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวผมก็ค่อยๆทยอยเอาออกครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีเวลา ว่างมากขึ้นเนื่องจากสวนทุเรียนข้างบน ผมต่อระบบน้ำเสร็จแล้วครับ ต้นนี้เป็นอีกหนึ่งต้นเป็นทุเรียนหนามดำครับ อายุเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงครับ ผมจำไม่ค่อยได้ครับ วันที่สามสิบเดือนแปดปีหกสี่เนาะ อันนี้ก็ เดือนเจ็ด ก็เกือบจะครบปีแล้วครับ เป็นหนามดำครับ สูงก็นู่นแหละครับ เมตร สองเมตรกว่า สองเมตรกว่าแล้วครับ อายุก็เกือบหนึ่งปี ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินชม สวนทุเรียนช่วงนี้ครับ มันติดแล้งพอดีครับ ฝนไม่ตกมาเกือบอาทิตย์แล้ว ต้นทุเรียนต้นคู่เนาะ อายุสองปี น่าจะอยู่ราวๆสองปีครับ ผมก็เขียนวันที่เอาไว้ครับ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปี หกสาม หกสี่ หกห้า ก็สองปีกว่าแล้วนะ สองปีกว่าแล้ว ผมตัดยอดไปหลายรอบแล้วครับ พาเพื่อนๆไปชมดูทั่วๆนะ เนี่ยครับเพื่อนๆ พืชที่อยู่ได้ ใบกระท่อมครับ ปลูกไม่กี่ เดือนต้นก็ใหญ่แบบนี้แล้ว ต้นนี้ก็น่าจะให้ผลผลิตในปีหน้าแล้วนะ สี่ปีกว่าๆแล้วครับ ครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้ที่ผม ย้ายต้นทุเรียนพื้นบ้านต้นใหญ่มาลงแล้วก็เสียบก็ได้ประมาณนี้นะครับ อายุก็สองเดือนกว่าๆ สองเดือนกว่าๆแล้วครับ เป็นกิ่งพันธุ์หมอนทอง ซึ่งผมเอามาซ่อมให้กับ ต้นทุเรียนต้นนี้ ซึ่งที่มันไปต่อไม่ได้แล้วฮะ ดูสิครับต้นกระท่อม ต้นใหญ่เร็วมากครับ อายุก็ไม่น่าจะถึงปีเนาะ ก็มีรอยของแมลงมากัดกิน ไม่รู้มันเมาหรือเปล่า นี่เป็นอีกหนึ่งต้นครับ ปลูกแซมไว้ในสวนครับ สองต้นนี้เป็นทุเรียนต้นคู่ อายุก็สองปีกว่าแล้ว แมลงลงแล้วครับ ยังไม่ได้ฉีดยาเลย นี่ครับใบมันก็เริ่มแตก เพี้ยกระแจ้ก็ลง มันจะสูงชะลูอย่างเดียวครับ เนื่องจากมันใกล้ๆกับต้นมะพร้าวเนาะ เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะเอาต้นมะพร้าวนี้ออก ครับ เพื่อนๆครับ ก็อีกหนึ่งคู่ ที่ผมทำเป็นต้นคู่ไว้ สูงก็นู่นสามเมตร ประมาณสามเมตรกว่าๆแล้ว อายุก็สองปี น่าจะสองปีครับ ปลูกทุเรียนผมไม่ค่อยจำครับ ถ้าไม่ได้เขียนไว้ผมไม่ค่อยจำ ยี่สิบสี่ พยหกสามเนาะ ก็สองปีกว่าแล้ว ซึ่งต้นนี้มันจะเสียบ เสียบหลังหนึ่งเดือน เท่าที่จำได้ ข้างบนนู้น กิ่งน่าจะ น่าจะหัก กิ่งน่าจะหักนะฮะ ส่วนต้นนี้เป็นทุเรียนเสียบยอดที่ผมเสียบใช้เอง ก็ทรงพุ่มใหญ่พอสมควรครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ สี่เมตรกว่าๆแล้วครับ สี่เมตรกว่าๆเนาะ ใบก็สวยดี ปีหน้าจะลองให้มัน ออกดอกดูครับ ว่ามันจะโอเคไหม ช่วงนี้ก็ ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นก่อนครับ ภาคใต้เราก็เพิ่งตัดทุเรียนไปเสร็จนะ เนี่ยครับ ลูกเล็กก็ยังค้างอยู่บนต้นเลยครับ ยังตัดไม่หมด อายุก็ร้อยสิบห้าวัน ร้อยยี่สิบวัน ซึ่งลูกเล็กมันจะ แก่ช้าครับ ก็เหลืออยู่ไม่กี่ลูก เดี๋ยวพอตัดลูกเสร็จผมจะ ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นครับ แล้วก็ ทำการตัดแต่งกิ่งที่มันอยู่ ล่างๆ เพื่อให้ข้างล่างนี้มันระบายความชื้นออกไป เพราะว่าพื้นที่ในส่วนของตรงนี้มัน มันชื้นครับ แล้วก็ตาน้ำมันออกตามคูน้ำเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะฮะที่พอจะให้ดอกได้ในฤดูกาลหน้า ซึ่งหลายต้นครับ ที่ผมเล็งเอาไว้ให้มันออกดอก เจ้าของลงเขา มาซื้อทุเรียนกว้านซื้อทุเรียนครับจากชุมพรก็ลงมาซื้อถึงจังหวัดสงขลา ก็ตัดหน้าสวนไปกิโลกรัมละ แปดสิบบาทครับ ช่วงแรกๆมาเขาให้แปดสิบห้า พอ ช่วงนี้เขาบอกว่าทุเรียนผลผลิตมันออกเยอะ เขาก็เลยให้แปดสิบบาท เขาจะเป็นการคัด ไซส์สวยๆไปไซส์ เอ บี ครับ ส่วนตกไซส์อะไรเขาจะลดราคาต่ำลงมา ส่วนพวกหนอน พวกหนอนเขาจะให้กิโลกรัมละยี่สิบบาทครับ นะครับ มูซันคิงอายุก็ จะสองปีแล้วนะต้นนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกดีกว่า ให้แสงมัน ดูโอเคหน่อย อ่า อายุก็สองปี แต่ยอดสวยงามครับ มูซันคิงโตเร็วมากเลย สองปีก็ปีหน้าก็สามปีก็ยังครับ ยังไม่มีดอกให้เห็น อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตครับ ส่วนต้นนี้ผม โชยปุ๋ยไปแล้วครับ เพราะว่ากิ่งเขาเริ่มที่จะถอดใบ เนื่องจากการไว้ลูก การไว้ลูกที่กิ่งนี้ เก้าลูกครับ เป็น พวงมณี พวงมณีไว้เก้าลูกในกิ่งเดียว ซึ่งกิ่งอื่นๆมันเป็นดอกเยอะครับ แต่ไม่ติด ส่วนข้างล่างนี้ติดหนึ่งลูก เนี่ยครับ มูซันคิงอีกหนึ่งต้น อายุก็สองปี ประมาณสองปี เท่ากับต้น ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ การเสียบก้างมันก็ มีทั้งผลดีและ ผลไม่ดีคือผลเสีย หลายอย่างครับ ตามที่คลิปต่างๆใน YouTube เขาลงกัน ตอนนี้ผมเสียบต่ำครับ เนี่ยครับ เสียบต่ำเลย มันก็เกือบติด ติดดินเลยครับ เป็นกิ่งพันธุ์มูซันคิง เดี๋ยวผมก็ต้องตัดแต่งกิ่งให้มัน ดูมีมิติมากขึ้น ต้นข้างหลังนู้นน่าจะเป็นก้านยาวเนาะ ปลูกชิดกันเลย ตอนแรกกะว่ามันไม่โตแล้วผมจะตัดทิ้ง พอผมเสียบ ต้นนี้มูซันคิง มันแข็งกันเลยครับ เริ่มสวยเลย ต้นนี้หมอนทอง แต่ดูแล้วใบมันไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเลยครับ ต้นก็ใหญ่ใช้ได้ครับ อายุห้าปีกว่าๆแล้ว คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาชม สวนทุเรียน ในส่วนของสวนผมเอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ